สวัสดีค่ะ วันนี้วันแห่งความรักนะคะ วันนี้สามีพานั่งรถเที่ยวกรุงเทพค่ะ จะไปทางไหนกันดีวันนี้สองตายาย เอารถออกมาวิ่งด้วย ชีวิตในกรุงเทพ ให้ดูนะจ้า วันนี้ออกมาข้างนอกค่ะ แถวแถวอะไรนะพ่อ ถนนอะไร พระรามสามไหมนราธิวาส แถวแถวสาทรนราธิวาส วันนี้รถก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ เพราะเป็นวันหยุด วันแห่งความรักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักดีๆ เจอคนดีๆ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ อันนี้รถติดไฟแดงอยู่ เห็นนะเนี่ยรถในกรุงเทพ ชีวิตในกทม.ก็ประมาณนี้นะคะ รถมันจะเยอะ โอเค เอาแค่นี้ก่อน อยากจะขับรถเป็นเหมือนกันแหละ แต่ตาไม่ดี สายตาสั้น ได้แต่นั่งเป็นไม้ประดับให้เขา โอเคจ้า